สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ พบกันกับ Arsenal Update นะครับ เป็นการสรุปข่าวของ Arsenal รอบของเที่ยงวันวันนี้นะครับ 22 เดือนมกราคม 2564 นะครับ มีหลากหลายประเด็นน่าสนใจ ก่อนอื่นต้องขอบคุณกับสปอนเซอร์กันก่อนที่นี่นะครับ กับ Line แอดที่ @my-sb99 นะครับ my-sb99 นะครับ หัวข้อข่าวของเราของวันนี้คงจะเป็นประเด็นแรกที่ค่อนข้างร้อนแรงก็คือ อาร์เซนอลทำการเจรจาขอยืมตัวมาร์ตินโอเดการ์ดนะครับ ซึ่งเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกชาวนอร์เวย์ของ เรอัลมาดริดมาร่วมทีม ซึ่งกระแสข่าวตอนนี้เนี่ยก็แบบ มีความเป็นไปได้สูงมากทีเดียวนะครับ อันที่ 2 ก็คือเรื่องเกี่ยวกับ บูเอนเดียนะครับ ล่าสุดกับเรื่องของบูเอนเดียตอนนี้นั้นไม่น่าจะมีการย้ายเกิดขึ้นในมกราคมนี้ แต่การย้ายในช่วงของซัมเมอร์นั้นมีความเป็นไปได้สูงมากทีเดียวนะครับ อันที่ 3 ก็คือว่า มิเกล อาร์เตต้าออกมาให้สัมภาษณ์นะครับ ก่อนเกมที่จะต้องเจอกันกับทีม เซาแธมป์ตันในศึก FA ครับที่จะเตะกันในวันพรุ่งนี้เวลา 1 ทุ่ม 30 นาทีนะครับ แล้วก็นักข่าวก็มีการสัมภาษณ์หลายประเด็นทั้งเรื่องของเมซุตเออร์ซิล เรื่องของ การเสริมทัพนักเตะเรื่องของขนาดทีม เรื่องของโซคราติสปาสปาตบลอสแล้วก็มีบทสัมภาษณ์อันหนึ่งนะครับที่นักข่าวถามว่าตอนนี้คุณได้ตัวของคนที่เขาเปิดเผยข่าวหรือยังว่าตอนที่อาร์เซนอลในแคมป์มีปัญหากันระหว่างดาบิดลุยส์แล้วก็รวมไปถึงกับ ใครวะ กับดานิเซบิยอสได้หรือยังซึ่งอาเกต้าก็บอกว่าตอนนี้เขาเจอแล้ว แต่ว่าก็คือไม่ขอให้รายละเอียดอะไรล่าสุดนั้นนักข่าวก็เปิดเผยมาว่าคนที่เป็นคนเปิดเผยข่าว ก็คือตัวของเอเย่นต์ของเมซุตเออร์ซิลนั่นเองนะครับนี่คือหัวข้อประเด็นต่างๆ น่าสนใจสำหรับเรื่องของวันนี้นั่นเองนะครับก็ขอบคุณกันอีกรอบหนึ่งกับสปอนเซอร์ที่นี่กับ Line นะครับ @my-sb99 @my-sb99 นะครับตอนนี้ทางฝั่งของ YouTube เนี่ยยังคงใช้ที่ Arsenalista ใครที่มาฟังกันตอนที่ YouTube นะครับกดติดตามกันด้วยนะครับจะได้ ไม่พลาดข่าวของ Arsenal นะครับแล้วก็เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเราก็จะกลับไปที่ Arsenal Holic แต่ว่าทั้ง 2 ช่องก็จะมีคอนเทนต์ที่มันมีความแตกต่างกันไปนะครับโอเค ไปสู่เรื่องของเนื้อข่าวกันเลยแล้วกันนะครับเรื่องข่าวแรกประเด็นแรก ผมเอาเรื่องของมาร์ตินโอเดการ์ดก่อนแล้วกันเนาะจะได้เคลียร์เพราะหลายคนน่าจะให้ความสนใจข่าวนี้ค่อนข้างเยอะว่ามันจะมีความเป็นไปได้ มากมายขนาดไหนนะครับ โดยสถานการณ์ล่าสุดกับการรายงานออกมานะครับ ตอนนี้มีทั้งสื่อของสเปน สื่อของอังกฤษ ออกมารายงานคล้ายๆกันนะครับ บางอันก็บอกว่าเขาจะไปทีมอื่นแล้วนะครับ ผมก็จะเล่าให้คร่าวๆฟังกันก่อนว่า จริงๆ เรื่องของมาร์ตินโอเดการ์ดเนี่ยปีก่อนที่ผ่านมาเขาก็ยืมตัวกันกับเรอัลโซเซียดาดแล้วก็ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ แล้วก็ถูกดึงตัวมาสู่เรอัลมาดริดทีมแม่นะครับ เหมือนกับทางฝั่งของดานิเซมยอส แล้ว มาดริดเนี่ยก็ปล่อยดานิเซบายอสออกยืมตัวแล้วก็ให้โอเดการ์ดอยู่กับทีมต่อไปโดยที่ก็สุดท้ายเจ้าตัวเองก็ไม่ค่อยมีโอกาสกับการลงสนามสักเท่าไหร่สุดท้ายในช่วงของมกราคมนี้เขาก็เลยขอย้ายทีมนะครับแต่ว่ามาดริดพร้อมที่จะปล่อยแบบยืมตัวอย่างเดียวแล้วก็เพื่อจะกลับมาใช้งานต่อไปในอนาคตนะครับก็มีหลายๆทีมให้ความสนใจทั้งเซบีย่าเรอัลโซซิดัด ทีมอาแจ็กซ์นะครับแล้วก็มีฝั่งของเลสเตอร์ซิตี้ด้วยซึ่งการพูดคุยเนี่ยความใกล้เคียงที่สุดก็คือว่าเจ้าตัวเนี่ยจะย้ายไปสู่เรอัลโซซิดัดแต่ว่าจู่ๆอาร์เซนอลก็มีการยื่นข้อเสนอนะครับเข้าไปเพื่อเป็นการขอยืมตัวกับฝั่งของเรอัลมาดริดแล้วพอเจ้าตัวทราบเอเย่นทราบเนี่ยก็ถึงขั้นที่ว่า ต้องกลับมาคิดหนักเลยนะครับว่าจะต้องมีการตัดสินใจย้ายไปสู่ทีมไหนดีเพื่อที่จะเสริมศักยภาพให้กับตัวเองเพราะว่าพูดถึงเรื่องของโซซิดัดเองในตอนนี้ในบอลสเปนก็ถือว่าคุ้นเคยยุนอยู่แล้วนะเพราะว่าเคยยืมทีมมันยืมตัวมาก่อนแล้วก็สไตล์การเล่นแล้วก็อยู่ใกล้ชิดกับบาร์ซ่าอยู่ใกล้ชิดกันกับสเปนอยู่แล้วนะครับเรอัลมาดริดอยู่แล้วขณะที่หากว่าการย้ายไปสู่อาร์เซนอลเนี่ยมันจะเป็นการยกระดับตัวเองมาอีกขั้นหนึ่งเพราะว่าอาร์เซนอลคือทีมระดับใหญ่ ที่ต้องการพาตัวเองกลับไปสู่ในจุดตรงนั้นซึ่งก็เลยทำให้ตัวของโอเดการ์ดค่อนข้างซีเรียสต้องคิดหนักเลยนะครับแล้วก็ล่าสุดนั้นสื่อรายงานออกมาบอกว่าเขาจะมีการพูดคุยกันกับทั้งเรื่องของครอบครัวของเขานะครับว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าการตัดสินใจครั้งนี้เนี่ยมันเป็นการตัดสินใจที่ใหญ่กว่าทุกครั้งที่ผ่านมาเพราะว่าทีมระดับอาร์เซนอลก็คือเป็นอะไรที่ทำให้เขานั้นต้องคิดหนักกันเลยทีเดียวนะครับโดยรายงานข่าวเพิ่มเติมคืออาร์เซนอลเนี่ยได้มีการยื่นเสนอขอยืมตัวเจ้าเขานะครับแต่ว่าไม่ได้ยืมตัวจนถึงจบฤดูกาลนี้แต่ว่ายืมตัวจนถึงจบฤดูกาลหน้านั่นหมายความว่ายืมตัว18เดือนพร้อมกันกับจะมีออปชั่นการซื้อขายเกิดขึ้นนะครับเพราะว่ามองกันว่าบางทีแล้วตัวของเซบายอสเนี่ยอาจจะไม่ได้กลับคืนมาสู่อาร์เซนอลนั่นเองซึ่งกระแสข่าวรู้สึกกับเรื่องของตอนนี้เรื่องของความเป็นไปได้นะครับอาร์เซนอลเองก็มีความเป็นไปได้สูงแม้ว่าตัวของซิซัดอาจจะเป็นตัวเต็งก็ตามแต่ว่าพออาร์เซนอลเข้ามาเนี่ยทำให้กลายเป็นว่าอาร์เซนอลเองก็เต็งที่ได้ตัวของ โอเดการ์ดเข้ามาร่วมทีมเหมือนกันนะครับเพราะว่าหลักๆคือก็คือเรื่องของตอนนี้ของอาร์เซนอลกับเรื่องของบูเอนเดียนะครับผมโยงมาที่บูเอนเดียเลยแล้วกันนะครับว่าโอกาสที่อาร์เซนอลจะได้บูเอนเดียในช่วงของตลาดนักเตะรอบนี้มันยากมากเพราะว่า ดานิเอล ฟรักนะฮะซึ่งก็เป็นกุนซือของนอริชก็ให้สัมภาษณ์แล้วว่า มันจะไม่มีการปล่อยนักเตะออกไปในช่วงของมกราคมอย่างแน่นอนนะครับอันนี้คือพูดกันตามตรงว่าจะไม่มีเกิดขึ้นเพราะว่าในตำแหน่งของทีมตอนนี้คือทุกอย่างกำลังโอเคมากๆอยู่แล้วนะครับแล้วก็พวกเขาเองก็ลุ้นที่จะกลับมาเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วก็ตัวของ บูเอนเดียก็โอเคกับการอยู่กับนอริชถึงแม้ว่าอยากจะย้ายมาสู่อาร์เซนอลก็จริงนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งอันนี้คือเป็นส่วนของทางสโมสรอีกส่วนหนึ่งแล้วเนี่ยทางฝั่งของอาร์เซนอลเองก็ไม่สามารถที่จะตอบไม่สามารถที่จะจ่ายเงินตามที่นอริชต้องการราว40ล้านปอนด์ได้นะครับก็เลยทำให้ดีลนี้มันก็เลยเกิดขึ้นยากแต่ว่าล่าสุดมีการรายงานจากสื่อของสเปนนะครับซึ่งมันก็มีความสอดคล้องกับการที่อาร์เซนอลเนี่ยจะดึงตัวโอเดนการ์ดมาร่วมทีมชั่วคราวก่อนก็บอกว่า สัปดาห์หน้านะครับเอเย่นนักเตะของบูเอนเดียเนี่ยจะเดินทางมาที่ลอนดอนเพื่อมาคุยกับอาร์เซนอลในกรณีของการย้ายตัวนะครับแต่ว่าการย้ายตัวนั้นจะไม่เกิดขึ้นในตอนนี้แต่ว่าจะเป็นการย้ายตัวที่เกิดขึ้นในช่วงของซัมเมอร์ซึ่งถ้าเป็นช่วงของซัมเมอร์เนี่ยนะครับนอริชซิตี้เองก็คือจะมีการปล่อยตัวของบูเอนเดียได้ง่ายมากกว่าแล้วก็ค่าตัวนั้นน่าจะถูกมากกว่าตอนนี้ค่อนข้างเยอะนะครับก็เลยทำให้อาร์เซนอลเหมือนกับประมาณว่าจะพูดคุยไว้ก่อนแล้วก็จะมีการซื้อขายตัวเกิดขึ้นในช่วงของซัมเมอร์นั่นเองขณะเดียวกันข่าวออกมาอีกฉบับหนึ่งก็รายงานมาว่าตัวของบูเอนเดียเนี่ยเขาก็ต้องการจะรออาร์เซนอลเหมือนกันนะครับเขาต้องการที่จะเต็มที่กับนอริชซิตี้แล้วก็รอที่จะย้ายสู่อาร์เซนอลได้ในช่วงของซัมเมอร์มากกว่าตอนนี้นะครับก็คือใจก็อยากมาแหละแต่ก็มองว่าเขาเองก็ไม่อยากที่จะหักคอตัวของนอริชซิตี้ด้วยนะครับก็เลยทำให้ก็ต้องการสนใจที่จะย้ายมาทำให้ข่าวนี้ออกมาว่า เมื่ออาร์เซนอลไม่ได้ตัวของบูเอนเดียนะครับแล้วก็จะได้ช่วงของซัมเมอร์ซึ่งมันก็สอดคล้องกับอีกข่าวหนึ่งก็คือเป็นข่าวของฮุสเซมอาร์นะครับอันนี้คือมันจะมีความสอดคล้องกันเกิดขึ้นเนาะผมเลยหยิบมา เอามาเป็นแบบ เขาเรียกอะไรเอามาเป็นแพทเดียวกันก่อนนะครับตัวของฮุสเซมอาร์เนี่ยรายงานออกมาคือว่าฮุสเซมอาร์นั้นจะพิจารณาข้อเสนอคือจะรอฟัง ข้อเสนอจากบาร์ซ่ากับเรอัลมาดริดเป็นอันดับแรกก่อนนะครับแล้วก็ถึงตอนนั้นคือจะรับฟังข้อเสนอจากทีมอื่นๆซึ่งหมายความว่าช่วงของซัมเมอร์เนี่ยโอกาสที่จะอาร์เซนอลจะได้ตัวของ LR มันอาจจะไม่ค่อยมากเท่าไหร่นักเพราะถ้าหากว่ามาดริดหรือว่าบาร์ซ่าสนใจเขาจะเลือกไปสู่2ทีมจากสเปนก่อนนะครับก็เลยทำให้ อาจจะต้องลดสเปคลงมาโดยการที่มองมาที่บูเอนเดีย นะครับแต่ว่าพอบูเอนเดียเนี่ยช่วงของมกรานี้ไม่ได้ก็เลยจะเป็นช่วงของซัมเมอร์ซึ่งมันสอดคล้องกันกับUR ที่อาจจะไม่ได้ขึ้นมาแล้วทำให้มันก็สอดคล้องมาที่ดีลของโอเดนการ์ดเหมือนกันว่าอาร์เซนอลต้องการยืมตัวตอนนี้นะครับมันก็เลยมี pattern ที่มีความสอดคล้องกันแล้วก็มีความเป็นไปได้นะครับอันนี้คือเป็นประเด็นที่น่าสนใจกับเรื่องของอาร์เซนอลเพราะว่าการดึงตัวโอเดการ์ดเข้ามาเนี่ยก็จะช่วยอาร์เซนอลได้ค่อนข้างดีในเรื่องของเกมรุกแต่ว่าโอเดการ์ดเองก็อาจจะไม่ได้ perfect มากนักในเรื่องของเกมรับนะครับก็ไม่ได้ดีกันกับตัวของบูเอนเดียเท่าไหร่ นะฮะแต่ขณะเดียวกันเนี่ยการที่โทมัสปาเต้หายจากการบาดเจ็บมาแล้วมันจะส่งผลทำให้ อาร์เซนอลจะมีเกมรับที่มีมิติมากขึ้นแล้วก็ถ้าหากว่าปาเต้ไม่ไหวเอาเอนี่ลงมาเนี่ยก็จะช่วยกับวิธีการเล่นมากขึ้นเหมือนกันเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยปาเต้อาจจะเพิ่งลงในเกมที่ล่าสุดนะครับก็จริงแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยอาร์เซนอลเองก็มีสถิติใน5เกมหลังสุด4เกมหลังสุดเนี่ยก็คือเสียเพียงแค่ประตูเดียวโดยที่ตัวของเอเนนี่นั้นยืนอยู่ตรงกลางให้นะครับอันนี้ก็เลยมองว่าสุดท้ายแล้วการที่อาร์เซนอลไปเพิ่ม speed เรื่องของเกมรุกให้มันมีการยิงประตูได้เนี่ยมันก็จะคือเกมรับของทีมดีอยู่แล้วในระดับหนึ่ง นะครับแต่ว่าถ้ายิงประตูได้เสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีโอกาสกับการที่ทีมนั้นเก็บ3คะแนนได้นั่นเอง นะครับอันนี้คือ3ประเด็นน่าสนใจกันแบบเข้าใจกันแบบง่ายๆกันเลยนะครับมาที่เรื่องของบทสัมภาษณ์ของมิเกลอาร์เตต้าแล้วกันเนาะอันดับแรกครับมิเกลอาร์เตต้าพูดสัมภาษณ์ก่อนเกมที่จะต้อง เจอกันกับทีมซันแทมตันนะครับนักข่าวก็ถามหลายเรื่องเหมือนกันถามหลายเรื่องหลายอย่างเหมือนกันนะครับอันดับแรกที่เขามีการถามก็คือมีการสอบถามเรื่องเกี่ยวกับ ตลาดนักเตะของเดือนมกราคมนี้นะครับว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้างซึ่งมิเกลต้าก็ให้สัมภาษณ์ว่าคือตอนนี้เนี่ยเรามีการอยู่ในกระบวนการของการจัดการเรื่องของนักเตะนะครับเพราะว่าเราได้ปล่อยนักเตะบางคนที่ไม่ได้อยู่ในทีมออกไปเป็นการลดค่าใช้จ่ายออกไปแล้วแล้วก็ตอนนี้คือกำลังโฟกัสกับการเสริมทัพนักเตะเข้ามาแต่ว่าในเรื่องของตลาดนักเตะเดือนมกราคมเนี่ยมันมีบริบทที่ค่อนข้างยากนะครับเราจึงต้องมองไปที่ตัวเลือกต่างๆว่าเราจะจัดการได้มันง่ายขึ้นขนาดไหนนะครับซึ่งเมื่อดูจากตำแหน่งที่มันเรื่องของการเล่นเนี่ยเราต้องการนักเตะคนหนึ่งที่มีความหลากหลายในตลาดในเรื่องของการเล่นมากกว่านะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเราต้องมีการพัฒนานักเตะของเราที่มันมีอยู่ขึ้นมาด้วยเหมือนกันนะครับแล้วมีการถามว่าทำไมเราถึงต้องไปโฟกัสกับนักเตะขาออกมากกว่าขาเข้าเขาบอกว่าเราเนี่ยไม่สามารถที่จะดำเนินการทุกอย่างพร้อมกันได้เพราะว่าเรามีนักเตะในกลุ่มด้วยกันทั้งหมด31คนนะครับดังนั้นต้องปล่อยนักเตะบางส่วนออกไปที่ไม่อยู่ในทีมกันก่อนแล้วก็ถึงจะดึงนักเตะใหม่เข้ามานะครับสำหรับในช่วงของ 2-3 สัปดาห์เนี่ยมันอาจจะโอเคก็จริงนะครับแต่ว่าเมื่อคุณดูกันในระยะยาวแล้วเนี่ยเราก็ต้อง มีการรักษาสภาพแล้วก็รักษาความทะเยอทะยานของนักเตะให้มันมีอีกด้วยนะครับตอนนี้นั้นเรากำลังปล่อยนักเตะออกไปแล้วแล้วก็ต้องการได้นักเตะบางคนที่เข้ามาแล้วก็เสริมศักยภาพของทีมที่มีอยู่ซึ่งเมื่อเรามาดูจากนักเตะ3คนที่มีการปล่อยไปทั้งเออร์ซิลและ โฮลาชินักแล้วก็ตัวของ โซกราติส3คนนี้ก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับทีมคือแทบที่จะไม่ลงสนามแล้วก็ไม่มี ผลสำคัญอะไรกับทีมเลยนะครับทีนี้ก็มามีการพูดถึงเรื่องของประเด็นนักเตะในทีมนะครับหลายๆอย่างอันดับแรกคือตัวของโคลาชินักนะครับคือการให้สัมภาษณ์ก่อนเกมและพูดถึงนักเตะต่างๆผมทำให้เห็นมุมมองมากขึ้นในเรื่องของมิเกลเอต้าแล้วก็ นักเตะของในทีมด้วยนะครับอันดับแรกเขาบอกว่าเรื่องของโซกราติสคือเขาต้องขอบคุณโซกราติสมากกับการที่เป็นมืออาชีพอย่างยิ่งจริงๆแล้วก็เป็นคนที่ทำงานด้วยกันแล้วก็มีความสุขแล้วก็ยอดเยี่ยมมากๆมันเป็นเรื่องน่าเสียดายครับเพราะว่าฤดูกาลนี้เนี่ยเรามีกองหลังในทีมมากเหลือเกินแล้วก็มีผู้เล่นต่างชาติมากจนเกินไปคำว่าผู้เล่นต่างชาติเนี่ยหมายความว่ามันไม่สามารถที่จะลงทะเบียนใน homegrown ได้นะครับซึ่งสุดท้ายต้องมีการตัดสินใจแล้วก็มันเป็นการตัดสินใจที่ค่อนข้างยากนะครับผมเพราะว่าตัวจริงจริงๆเนี่ยโซกราติสเองก็ค่อนข้างเข้าใจกับเหตุผลที่เขาได้พูดถึงแล้วก็เขาเองก็มองว่ามันก็ถูกในสิ่งที่มิเกลเอต้าตัดสินใจแล้วก็สนับสนุนเรื่องของการตัดสินใจในครั้งนี้นะครับเขาโอเคมากๆดังนั้นมิเกลเอต้าบอกว่าผมขออวยพรจากก้นบึ้งของหัวใจว่าขอให้เขานั้นโชคดีนะครับมันเป็นความยินดีที่ได้ร่วมงานกับเขาแล้วก็ขอให้เขานั้นประสบความสำเร็จต่อไปในอนาคตนะครับทีนี้มาพูดถึงเรื่องของเมซุตเออร์ซิลหลายคนสงสัยนะว่าทำไมอาร์เซนอลเนี่ยถึงไม่ยอม ประกาศหรือว่าขอบคุณเมซุตเออร์ซิลกันสักนิดเลยทั้งที่เจ้าตัวเองก็ ได้มีข่าวว่าย้ายซบกันกับเฟเนบาเช่แล้วนะครับก็จริงๆเนี่ยมันมีความแตกต่างกับตัวของโซคราติสนะครับอันนี้คือต้องแจ้งให้กับเพื่อนๆกันไว้ก่อนเพราะว่าโซคราติสเนี่ยยกเลิกสัญญาทันทีโดยที่ยังไม่มีทีมใหม่รองรับนะครับดังนั้นก็คือยกเลิกเสร็จปุ๊บเนี่ยโซคราติสเองก็จะคือไปหาทีมใหม่ด้วยตัวเองแต่ว่าตัวของเออร์ซิลเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีข่าวว่าเฟเนบาเช่กำลังรออยู่แต่ว่ายังไม่มีการประกาศการเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมิเกล อาร์เตต้าได้แจ้งเอาไว้ให้ทราบนะครับว่าแล้วความคืบหน้าของเออร์ซิลตอนนี้เป็นยังไงบ้างเขาบอกว่าสถานการณ์ตอนนี้คือเออร์ซิลเนี่ยยังอยู่ในช่วงของการกักตัวนะครับทำให้ขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยมันเลยนานกว่าปกติ นะครับแล้วก็มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ ยังทำไม่เสร็จดังนั้นการที่ยังจัดการไม่เสร็จเนี่ยก็เลยยังไม่มีการประกาศตามมาดังนั้นแต่ก็เชื่อว่าทุกอย่างเนี่ยจะเกิดขึ้นก่อนที่ตลาดนักเตะมันจะปิดนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยก็อย่าไปกังวลนะครับเพราะว่ามันก็เป็นไปตามขั้นตามตอนนะครับและพูดถึงเรื่องของการตัดสินใจการปล่อยเออร์ซิลออกจากทีมเขาบอกว่าจริงๆเนี่ยมันมีหลายเหตุผลซึ่งมันเป็นการที่ค่อนข้างยากกับการปล่อยเออร์ซิลออกไปมันมีเรื่องราวเกิดขึ้นในปีนี้ช่วงนี้ถึง 2-3 ปีเนี่ยมันมีอะไรเกิดขึ้นค่อนข้างมากนะครับเขาดูเขาพูดนะ มันมีหลายอย่างเกิดขึ้นในปีนี้ค่อนข้างมากมันมีหลายอย่างในช่วง 2-3 ปีเกิดขึ้นค่อนข้างมากมีสิ่งต่างๆเนี่ยพัฒนาไปยังไงกันบ้างมีวิธีการที่คิดว่า ทีมเนี่ยควรจะไปทางไหนนะครับคือแล้วก็ตำแหน่งของเออร์ซิลเนี่ยจะอยู่ตรงไหนของการเล่นซึ่งเมื่อเรามีการพิจารณาแล้วเนี่ยในเรื่องของผู้เล่นต่างๆเนี่ย มันก็เป็นเรื่องยากที่จะมันให้มันดีกับทั้งสองฝ่ายทั้งเรื่องของตัวผู้เล่นที่ต้องการลงสนามแนวทางการพัฒนาของทีมซึ่ง เมื่อดูจาก แนวทางการแล้วเนี่ยนะครับมันก็คือมันไม่เหมาะกันดังนั้นมันเลยต้องมีการแก้ไขนะครับ คือพอนักข่าวถามมาเนี่ยสิ่งที่ อาร์เตต้าเกริ่นออกมาก่อนคือมันมีหลายอย่างเปลี่ยนแปลงไปในช่วงของ 2-3 ปีนี้และเขาก็พยายามที่จะดึงออกมาพูดถึงเรื่องของการเล่นเป็นทีมว่า ต้องเป็นยังไงนะครับในช่วงที่เขาอยู่กับทีมแล้วนักข่าวถามต่อไปว่าพูดถึงเออร์ซิลในฐานะของการเป็นผู้เล่นเห็นไหมครับ อันนี้คือเจาะมาเรื่องของผู้เล่นพออาร์เตต้าพูดถึงเออร์ซิลบอกว่าเออร์ซิลตั้งแต่ที่ยอดเยี่ยมอยู่แล้วเป็นคนที่มีความสามารถอย่างแท้จริงเป็นผู้เล่นที่ทำให้ สโมสรเนี่ยมี character ที่ดีซึ่งก็คือ เดินไปข้างหน้าได้นะครับผมแต่ว่าหลังจากที่เขามาเป็นส่วนหนึ่งในแผนการนำทีมในช่วงแรกเนี่ยเขาก็เคยเป็นส่วนหนึ่งที่ดีนะแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยตอนจบแค่ว่าเขานั้นไม่อยู่ในแผนเฉยๆนะครับนั่นหมายความว่าสิ่งที่ อาร์เตต้าพูดถึงหมายความว่าอันดับแรกเนี่ยในช่วง 2-3 ปีเนี่ยมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงมากๆทั้งในตัวของทีมและในตัวของทีมนักเตะนะแล้วก็ในตัวของทีมที่มีเป็นบริบทใหญ่ๆแต่ว่าพอมาใส่ detail กับเรื่องของเฉพาะแท็กติกต่างๆก็คือช่วงแรกเออร์ซิลอาจจะเป็นโจทย์หนึ่งที่ทำให้ทีมดีแต่ว่าพอทีมเริ่มมีการปรับเปลี่ยนจาก 4-2-3-1 มาเป็น 3-4-3 เออร์ซิลก็ไม่อยู่ในแผนแล้วแล้วก็พอมาเป็น 4-2-3-1 4-3-3 อีกที่ต้องการให้กองกลางมีเป็นตัวคอย คอยรุกคอยไล่เนี่ยเออร์ซิลก็คือทำไม่ได้แบบนั้นแล้วก็เลยจำเป็นต้องมีการหานักเตะคนใหม่ขณะเดียวกันแล้วมันมีเหตุผลที่เกิดขึ้นในทีมอีกสัก 2-3 ปีเนี่ยก็มาเป็นปัจจัยหลักๆที่ทำให้สุดท้ายแล้วเออร์ซิลเองก็ไม่ได้อยู่ในทีมนะครับทีนี้นะครับก็มันมีข่าวออกมานะครับจากการที่เขาถาม นักข่าวถามว่าเมื่อ1ปีเดือนก่อนอ่ะที่มีข่าวว่าอาร์เซนอลมีปัญหาภายในทีมแล้วก็มีข่าวหลุดออกมาแล้วคุณก็บอกว่าคุณจะไปตามหาว่าข่าวคนนั้นเนี่ยใครเป็นคนปล่อยข่าวแล้วตอนนี้คุณได้หรือยังนะครับตัวของไอต้าก็ให้สัมภาษณ์ว่า ไอต้าให้สัมภาษณ์ว่า ผมได้แล้วนะครับได้แล้วแต่ว่าก็คือไม่ขอใส่ในรายละเอียดเหมือนกันแต่ประเด็นคือว่าทำไมนักข่าวเขารู้อะครับ แล้วทำไมนักข่าวเขารู้ว่าเฮ้ยตอนนี้อาร์เตต้าได้แล้วนะรู้ว่าเป็นใครนะครับอันนี้คือคำถามของผมอย่างหนึ่งทั้งที่อาจจะลืมไปอาจจะไม่ถามก็ได้นะครับแล้วล่าสุดเนี่ยนะครับผมจะให้ดูอันตรงนี้อันนี้ยังเป็นภาพของเออร์ซิลแล้วก็เอเจนต์เอาภาพที่มันเป็นตรงนี้กันก่อน ซึ่งตัวของคริส วิทลี่นะครับซึ่งก็เป็นคนทำคอนเทนต์เกี่ยวกับข่าวหลุดออกมาแล้วค่อนข้างมากซึ่งล่าสุดก่อนหน้านี้เขาอยู่โกลนะครับล่าสุดก็คือไปอยู่กับฟุตบอลลอนดอนซึ่งก็เป็นฟุตบอลลอนดอนเนี่ยเป็นเว็บไซต์เป็นสำนักข่าวที่จะติดตามเกี่ยวกับฟุตบอลในลอนดอนทั้งหมดแล้วก็เขาเองก็เป็นสายข่าวให้กับทางฝั่งของอาร์เซนอลด้วยนะครับก็เลยโพสต์ประเด็นนี้ออกมาแล้วก็มีการพูดถึงเชิงว่า คำถามนะครับเกี่ยวกับข่าวที่หลุดออกมาจากเมื่อเดือนก่อนนะครับผมคุณคิดว่า มันมีอะไรลองเดาดูซิว่าใครอ่ะจะเป็นต้นตอของอันนี้นะครับเนี่ยเขาก็ถามว่าเฮ้ยเป็นเออร์ซิลหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับก็มีคนถามว่าเป็นเออร์ซิลหรือเปล่าซึ่งสุดท้ายครับเจ้าตัวก็บอกว่า ถูกต้องครับนะครับ you're right นะครับแต่ว่ามันไม่ใช่เมซุตนะไม่ใช่เออร์ซิลนะแต่มันเป็นเอเย่นของเขานั่นหมายความว่าคนที่ปล่อยข่าวว่าดานี่เซเบยอสกับ ดาบิดลุยส์มีปัญหา กระทบกระทั่งกันเนี่ยก็คือเป็นตัวของเอเย่นคำถามคือเขาจะปล่อยทำไม นะครับเขาปล่อยทำไมเพราะรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นปัญหาภายในทีมถ้าคุณเอามาพูดเอามาหลุดมาพูดแบบนี้เนี่ยมันเป็นการส่งผลกระทบให้กับทีมโดยตรงคำถามคือทำไม เอเย่นนักเตะถึงทำแบบนั้นนะครับซึ่งคือถ้าในมุมมองของผมที่ผมเห็นจากข่าวของตัวดร.เออร์เกิดเซอร์กันตลอดเนี่ยก็จะเป็นคนที่มักจะให้สัมภาษณ์โจมตีอาร์เซนอลค่อนข้างร้อนแรงคือมันจะเป็นการออกมารักษาผลประโยชน์ของเมซุตเออร์ซิลก็ตามแต่ว่าในมุมมองก็คือเขาก็ไม่ควรจะทำแบบนั้นนะครับคือยิ่งออกมาเป็นคนเปิดเผยข่าวแบบนี้แล้วก็ทำให้อาร์เซนอลกลายเป็นที่จับจ้องจากสาธารณะเพิ่มขึ้นไปอีกเนี่ยมันก็สร้างปัญหาให้กับทีมก็เลยมองว่ามันเลยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ทางฝั่งของอาร์เซนอลเองก็เลยเร่งพิจารณาที่จะปล่อยเมซุตเออร์ซิลจากทีมเพราะว่าตัวของเอเย่นเป็นคนจัดการตรงนี้นะครับซึ่งถึงตอนนี้เราพูดไปมันก็คงไม่มีประโยชน์อะไรแล้วแต่แค่ว่าเราก็ทราบแล้วว่า จริงๆในทีมของเราอ่ะบางทีที่เขาบอกว่า senior มีปัญหากับทีมเนี่ยบางทีอาจจะไม่ใช่ทั้งหมด นะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งที่ดร.เออร์กุดเนี่ยเคยออกมาให้สัมภาษณ์ก็คือว่าเขาเคยออกมาพูดว่า มิเกล อาร์เตต้าควรที่จะพูดความจริงได้แล้วว่าทำไมถึงไม่ส่งเมซุต เออซิลลงสนาม มันเป็นเรื่องของแท็กติกการเล่น มันเป็นเรื่องของการที่เออซิลไม่ทำงานอย่างหนัก หรือว่าเป็นเรื่องอย่างอื่น ทั้งที่เขาก็มีการพูดคุยกับนักเตะภายในทีม แล้วก็พบว่าทุกคนก็พูดกันเป็นเสียงเดียวว่าเออซิลทำงานอย่างหนักคำว่า เขามีการพูดคุยกับนักเตะหมายความว่าเอเย่นต่างๆ ก็มีการพูดคุยกับนักเตะในทีมอยู่แล้ว อาจจะแบบว่าเป็นเอเย่นด้วยกันเอง หรืออะไรทำนองนี้นะครับดังนั้นเรื่องนี้เออซิลอาจจะไม่ทราบก็ได้ว่า ใครเป็นคนปล่อยข่าวแล้วก็จะกลายเป็นตัวของเอเย่นกัน ดังนั้นคือเอเย่นเองก็หาเรื่องให้กับเออซิลเหมือนกัน นะครับ อันนี้คือเราไม่สามารถที่จะ ตัดสินได้ว่ามันออกมาในลักษณะแบบไหน แต่ว่าเมื่อข่าวออกมาแล้วว่า เอเย่นของเออซิลเป็นคนปล่อยข่าว มันก็เป็นผลกระทบให้กับทางตรงตัวของเออซิลแน่นอนแล้วก็ส่งผลให้กับทางฝั่งของอาร์เซนอลแล้วก็จนถึงขั้นมีการพิจารณาที่จะมีการยกเลิกสัญญาเกิดขึ้น ก็มีความเป็นไปได้ นะครับ ก็หมายความว่าตอนนี้ปัญหาต่างๆของทีมก็เริ่มจะคลี่คลายแล้วล่ะแต่เราก็ดูว่ามันจะออกมาดีหรือไม่ดียังไงก็ต้องติดตามนะครับ สุดท้ายมิเกล อาร์เตต้าสัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องของการที่ต้องรักษาสปิริตที่สำคัญของนักเตะในทีมเอาไว้นะครับเขาก็ให้สัมภาษณ์ว่าจริงๆเนี่ยสำหรับตัวของมิเกล อาร์เตต้าเองเนี่ยสิ่งสำคัญที่ทุกคนต้องจะมีความรู้สึกด้วยกันก็คือว่า ทุกคนต้องมีส่วนร่วมกับการเล่น ทุกคนต้องมีโอกาสกับการเล่น ผมก็กำลังรู้ว่าทุกคนกำลังต่อสู้เพื่อที่จะลงสนาม แต่ว่าไม่ว่าไงก็ตามนะครับ ทุกคนเนี่ยต้องโชว์ฟอร์มให้มันดี ซึ่งดีมากพอที่จะลงสนามนั่นเองนะครับ เมื่อคุณได้หลุดออกจากทีมไปหมายความว่าคุณนั้นอาจจะโชว์ฟอร์มไม่ดีนะครับ แต่ว่าคุณเนี่ยต้องหาแรงจูงใจแรงบันดาลใจ ซึ่งนั่นก็คือเรื่องของการที่คุณจะมีสปิริตมองไปในทางที่เดียวกัน เพื่อกลับมาลงสนาม นะครับ ก็ พอเข้าจริงๆเนี่ยพอทีมเริ่มกลับมาโชว์ฟอร์มได้ดีเนี่ยเราก็จะเห็นแล้วว่าสุดท้ายแล้วปัญหาของอาร์เซนอลเนี่ยมันเป็นยังไง มันคือเรื่องไหนกับปัญหาในทีมที่มันยังคงมีอยู่นะครับแล้วก็กำลังมีแนวทางที่มันดีขึ้น พอเริ่มปล่อยนักเตะบางคนออกไปเนี่ยความชัดเจนของทีมคือมันก็ออกมาในลักษณะที่มันค่อนข้างดีขึ้นนะครับอาร์เซนอลจะมีเกมต่อไปก็คือเกม FA ครับที่จะต้องเจอกันกับสโมสรเซาแธมป์ตันนะฮะในวันเสาร์วันพรุ่งนี้ครับเวลา 1 ทุ่ม 30 นาทีซึ่ง หลังจากนั้นแล้วเนี่ยอาร์เซนอลจะมีเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่จะต้องเจอกันกับทีมเซาแธมป์ตันอีกนะครับวันที่ 26 ซึ่งก็จะตรงกันกับดึกของคืนวันจันทร์หรือว่าเช้าวันอังคารประมาณนี้นะต้องเช็คเวลากันอีกรอบหนึ่งแล้วก็วันที่ 30 จะเจอกันกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งเวลานี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆครับต้องบอกกันก่อนว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาลิเวอร์พูลเกิดไปแพ้กับเบอร์ลี่กับสกอร์0-1นะครับอาร์เซนอลก็แพ้เบอร์ลี่นะแล้วก็แสดงว่าการที่อาร์เซนอลแพ้เบอร์ลี่วันนั้นน่ะมันก็ไม่ได้แบบเสียหายอะไรเพราะว่าฝั่งของลิเวอร์พูลก็แพ้เหมือนกัน <laughs> เอามาดูตารางคะแนนกันก่อนเนาะเพื่อนๆเนาะอันดับแรกจะได้เห็นว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างตอนนี้แมนยูนำนะครับรู้สึกว่าดีใจแทนฝั่งของแมนยูของคุณแนทคุณอ๋องเหลือเกินนะครับฟอร์มดี เป็นอันดับ1ครับมีด้วยกัน40คะแนนนะครับอันดับ2เป็นแมนซิตี้มี38คะแนนแต่ว่ามีแข่งน้อยกว่า1เกมนะครับ3เลสเตอร์38เท่ากับแมนซิตี้4ลิเวอร์พูลครับ34คะแนนอ่ะไปดูต่อไป5 6 5เป็นสเปอร์ครับสเปอร์มีอยู่ที่33คะแนน6เป็นเอเวอร์ตัน32เท่ากันกับเวสต์แฮมอันดับ8เป็นเชลซีกับเซาแธมป์ตันได้มี9คะแนนแล้วก็อันดับ10เป็นตัวของอาร์เซนอลที่มี27คะแนน สังเกตอย่างหนึ่งว่าถ้าเรามองณเวลานี้นะครับถ้าอันดับ7คืออันดับที่จะต้องไปลุยในศึกฟุตบอล ยุโรปหมายความว่าถ้าเชลซีถ้าเซาแธมป์ตันชนะ1เกมโดยการที่มีด้วยกันทั้งหมด32คะแนนนะครับคิดค่าเฉลี่ยที่32คะแนนเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะขึ้นไปสู่อันที่อันดับ8อันดับ7ดังนั้นณเวลานี้นะครับอันดับ7คืออันดับที่อาร์เซนอลเนี่ยจะต้องไปให้ถึงเพื่อไปลุยบอลยุโรปซึ่ง เราคิดค่าเฉลี่ยตอนนี้เนาะว่าที่32คะแนนอาร์เซนอลห่างอันดับ7เป็นแค่กี่คะแนนกี่แต้ม5แต้มซึ่งมันก็ไม่ได้ไกลมากเพราะว่าเดี๋ยวก็ต้องเจอกันอีกเจอกันหมดนะครับ2ก็คือว่าหากว่ามองกันในระยะยาวคืออันดับ4กับการเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอันดับ4ก็คือตัวของ ลิเวอร์พูลครับลิเวอร์พูลมีอยู่ที่34คะแนนแต่ว่า34แต้มเนี่ยไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นอันดับ4เพราะเราดูที่เอเวอร์ตันถ้าเอเวอร์ตันเนี่ยห่างลิเวอร์พูล2เกมถ้าเอเวอร์ตันชนะ2เกมรวดเอเวอร์ตันจะมีด้วยกันทั้งหมดอยู่ที่38นะครับทำให้ค่าเฉลี่ยของทีมที่อยู่ในอันดับ4ตอนนี้เนี่ยผมมองไปที่38คะแนนซึ่งจะห่างจากอาร์เซนอลด้วยกันทั้งหมด11คะแนนซึ่งเรายังไม่ต้องมองถึงตรงนั้นนะครับบางทีเอเวอร์ตันอาจจะเสมออาจจะแพ้ก็ได้ใครไปรู้ นะครับแต่ว่าอันดับแรกคือเกมต่อไปเราต้องเจอกันกับเซาแธมป์ตันซึ่งก็คือเป็นทีมที่อยู่หน้าเรา เราต้องชนะให้ได้เพื่อมีคะแนนขึ้นมาอยู่ที่30คะแนนเชลซีแม่งจะฟอร์มดีไม่ดีก็ช่างมันไม่ต้องสนใจเราต้องชนะไว้ก่อนเป็นอันดับแรกนี่คือสิ่งที่อาร์เซนอลของเราควรจะทำนะครับก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าในระยะยาวของทีมนั้นจะเป็นอะไรยังไงกันบ้างนะครับนี่เป็นเรื่องของ Arsenal Update นะครับรอบเที่ยงสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมครับเพื่อนๆครับที่ Arsenal Lista ทาง YouTube นะครับก็ไปกดติดตาม Subscribe กันได้นะครับเรามีแฟนเพจของ Arsenal Lista ด้วยเนาะก็ ถ้า Arsenal Holic เนี่ย ส่วนใหญ่เนื้อข่าวทั้งหมดอ่ะผมไม่ได้เขียนนะครับก็จะมีทีมงานที่เป็นเรื่องของข่าวทำกราฟิกอะไรไปผมก็คือจะมาทำคอนเทนต์วิดีโอเป็นหลักแต่ถ้าเป็น Arsenal Lista เนี่ยจะเป็นงานเขียนของผมเองเพราะว่ามันจะไม่ใช่แค่การเขียนแบบข่าวแต่ว่ามันจะเขียนเรื่องเล่าข่าวเชิงวิเคราะห์นะครับก็มันก็จะมีความแตกต่างในเรื่องของการนำเสนอคอนเทนต์ก็จะมีเรื่องของ YouTube อีกด้วยนะครับก็ฝากไปติดตามด้วยแล้วกันนะครับโอเค ขอบคุณกับสปอนเซอร์ที่นี่กับ @my-sb99 หรือว่าตามลิงก์ด้านล่างนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วไปก่อนครับผมสวัสดีครับ